ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีรถหน่วยงานเลขไมล์ 80,000 นะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัวมิดพีนะครับเลขไมล์ 80,000 กับอีก 5,000 นะครับเข้ามาใหม่กับป้ายทะเบียน 7033 นะครับ 1 ขอไข่ชอช้างป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามาทีนะครับแถมได้รถปี 2020 นะครับย้ำอีกทีว่าปี 2020.20 นะครับ 1.5 ตัวมิดออปชั่นครบๆนะครับกล้องถอยเบาะหนังแล้วเรียบร้อย พร้อมกับ Daytime นะครับ LED คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนราคานะครับ 389,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาท โอ้โหนะผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับและสำหรับลูกค้านะครับส่วนมากสอบถามกันเยอะนะพี่ครับมีในส่วนของตัวล็อก คาร์ซีทหรือเปล่านะครับมีนะครับมีให้ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะทั้งซ้ายและขวาด้านหลังเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเนาะด้านในครับบอกเลยว่ากว้างขวาง ด้านหน้าสวยกว่านี้อีกนะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับณวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนยิ่งใจสุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของวีออสรถมือ2นะครับรถคัดเกรดต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับบอกเลยว่าผมมีวีออส มากมายให้เลือกนะครับนะวันไหนที่ได้ทำคอนเทนต์นะครับก็จะมีในส่วนของยาริสเข้ามาเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีทั้งตัว 5 ประตูแล้วก็ตัว a t i v นะครับสำหรับตัวยาริสเนาะแต่คันนี้ครับรถหน่วยงานเลขไมล์ 85,000 นะครับก่อนหน้านี้ผมถ่ายไปเลขไมล์ 88,000 นะครับแต่คันนี้เลขไมล์ 85,000 นะครับ1ขอไข่ชอช้าง 7033 นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพ 1.5 ตัวมิดครับปี 2020 เลขไมล์ 80,000 กับราคาที่ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกนะครับผมว่ามีรถไว้ใช้งานนะครับรถใหญ่คุ้มค่ากว่าปลอดภัยกว่านะครับดีกว่าให้ลูกให้เมียตากแดดตากฝนนะครับไปโรงเรียนไปทำงานขับไปจ่ายตลาดยังได้ขับไปทำบุญยังได้เครื่องไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป 1.5 ผมว่ากำลังพอดีครับเล็กแค่อัลติสเล็กกว่าแค่อัลติสนะครับ 0.1 แรงม้า 108 แรงม้าอัลติสอยู่ที่ 125 แรงม้านะครับแต่แรงม้าข้ามร้อย คันนี้วิ่งข้ามต่างจังหวัดสบายบือแน่นอนนะครับใครที่ได้ไปยังไงก็คุ้มค่าเนาะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศคันนี้ก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าความเดิมความสวยออปชั่นนะครับครบจบครับสำหรับคันนี้ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED แล้วเรียบร้อยพร้อมกับไฟตัดหมอกกระจังด้านหน้าเป็นสีเทาดำนะครับตัวโคมไฟเนาะลงดำด้านในบวกกับโครเมียมนะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยว multi reflector นะครับที่สำคัญในส่วนของ Daytime ครับ LED 4 ดวงเรียงกันสีสวยแบบนี้เลยนะครับสันเหลี่ยมเก็บระหว่างกันชนนะครับสวยตัวสภาพของตัวเนื้อผิวของโคมไฟครับรอยหินกระเด็นน้อยมาก นะสีบรอนซ์เงิน สีดูแลรักษาง่าย แถมได้เป็นรถของหน่วยงานด้วยนะครับรถพวกนี้มันดีไง มันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะ นะครับมันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะ คือหมดกังวลได้เลยนะครับเกี่ยวกับน้ำมันของเหลวเกี่ยวกับแบตเตอรี่เกี่ยวกับยางเขามีการเปลี่ยนถ่ายทุกระยะ ปีหนึ่งนะครับทุกๆ 4 เดือนเนาะเขาจะมีการเข้าศูนย์ให้ นะครับตรวจเช็คตรงนู้นตรงนี้มีการเฉี่ยวชนอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็เลขไมล์มีการบันทึกลงที่ศูนย์โตโยต้าทุกครั้งนะครับมันจึงเป็นในส่วนของเลขไมล์แท้มานะครับอาจจะ diff อยู่ประมาณสัก 1,000 2,000นะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าก่อนที่มันจะมาลานประมูลก่อนที่มันจะมาหาผมนะครับเขาก็มีการเคลื่อนย้ายมีการอะไรมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ diff ไม่ได้เยอะไม่ใช่ว่า diff เป็นหลักเป็นแสนลิกเป็นหลักเป็นแบบโอ้โหแบบเป็นหมื่นเป็นนู่นเป็นนี่นะครับมันจะ diff อยู่ประมาณนี้นะครับที่สำคัญเก็บสวยทั้งสองนะครับสภาพโคมไฟสวยทั้งสองล้อแม็กนะครับอลลอยนะครับแม็กเดิมจากโรงงานพร้อมกับยางกูสเอียนะครับปี 2023 แล้วเรียบร้อย ข้อดีของตัวมิดคือมันได้เป็นในส่วนของตัวดิสหน้าดิสหลัง นะครับตัวโคนตัวอะไรอาจจะเยอะหน่อยนะผมล้างนี่บอกเลยว่าดำปิดแน่นอนในส่วนของยางเพราะว่าเวลาเราชงนะครับเราถอดล้อออกทั้ง4ล้อ ทำการล้างชุดดิสนะครับภายในภายนอกในส่วนของตัวซุ้ม ตัวโช้คนะครับต้องอยู่ในสภาพดีเนาะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว กันสาดเนาะมันไม่มีให้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับโดยรวมกระจกนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับกระจกตีตาโตโยต้ามานะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมนี่ครับ ของแท้นะผมเดินดูให้รอบคันแล้วเรียบร้อย นะครับมือจับสีเดียวกันกับตัวรถใครอยากเอาเพิ่มเติมใส่ในส่วนของกันรอย ที่เคยเห็นกันนะเป็นกันรอยแบบ Kevlar นะครับตีตาคำว่าโตโยต้ามานะครับประดับยนต์มีขายหรือใครอยากไปใส่โครเมียมนะครับผมว่าก็สวยเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัวล้อหลังนะครับ ในส่วนของตัวแม็กเนาะนะครับรอยปีนฟุตบาทน้อยมาก นะครับมาถามว่ามีไหมมันก็มีบ้างนะครับนะก็ธรรมดารถมือ2การใช้งานนะครับแต่อยู่ในสภาพดี นะครับที่สำคัญในส่วนของตัวดิสหน้าดิสหลังระบบความปลอดภัย ABS เขาจัดมาเต็ม นะครับด้านหลังด้านหน้านะครับไม่มีการชนหนักถึงคานด้านหน้าด้านหลังเลย เรามี warranty ให้ถ้าพบว่ามีการชนหนักมานะครับผมรับซื้อคืน 100% เนาะลูกค้าไปพบว่ามีการจมน้ำมาผมรับซื้อคืน 100% ลูกค้าไปพบว่ามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาผมรับซื้อคืน 100% นะครับเรื่อง warranty ผมมีให้เพราะว่าเพชรยนต์เนี้ยเปิดทำการมา 25 ปีแล้วครับด้วยเนื้อที่ตรงเองตรงนี้นะครับผมท้าเลยในเสรีไทยนะครับไม่มีเต็นท์ไหนที่ซื้อที่ทำเต็นท์ตัวเอง นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเนาะโดยรวมนะครับสวยโคมไฟนะครับไม่มีแตกหักจุด condense จุดไอน้ำน้ำไปขังเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าทีมจัดซื้อเรานี่เหนือเลย นะครับด้านข้างสันเหลี่ยมของฝั่งขวาก็ถือว่าสวย นะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าเนาะขออนุญาตเข้าในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูฝาท้ายด้านหลังกันเนาะนะครับ ด้านหลังนะครับกว้างขวาง ใครบอกเขาเล็กไม่เล็กนะครับบอกเลยว่าไม่เล็กจุดวางแก้วจุดอะไรมีครบนะอาจจะไม่ได้นึงนะครับฝนกำลังตกเลยนะช่วงนี้พายุเข้านะครับผมถ่ายวันนี้วันที่26 เดือน 8นะครับนะ26 เดือน 8 พายุเข้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับหารถไปใช้งานนี่ รถดีๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้เลยพี่ นะขออนุญาตพาไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหลังกันดีกว่า นะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะครับก็กำลังทำการสปา จะได้เห็นโครงสร้างกันด้วยนะครับว่าพวกซีลทางมะพร้าวอันนี้คือซีลทางมะพร้าวจากโรงงานเดิมๆเลยนะเห็นขาวๆไหมครับ นี่เลย นะครับด้านบนเนาะนี่ครับการตีโป่งสันเหลี่ยมตัวไฟ สองด้านท้ายมีมาให้ด้านล่างนะครับตัวล้ออะไรถอดทำความสะอาดอยู่ถ้าไม่มีให้ต้องซื้อมาใส่ให้ลูกค้าเซลล์ท่านไหนนะครับถ้าใครให้ลูกค้าไปซื้อใส่เองมาบอกผมได้นะครับ มาบอกผมได้อุปกรณ์พวกนี้ถ้าติดมาจากป้ายแดงมันมีต้องมีให้ลูกค้านะครับ ล้ออะไรชุดแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อนะครับต้องมีให้ลูกค้า นะพวกเขาเรียกอะไรกำมะหยี่อะไรที่บังอยู่นะต้องมีให้ลูกค้าอยู่แล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่กำลังทำการปรับสภาพอยู่ เนาะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับไม่ใช่ว่ารถมาอย่างเงี้ยผมจะขายอย่างงี้นะครับไม่ใช่นะ นะครับ คันนี้ก็ถือว่าโอเค1คันเนาะด้านในกว้างขวางสันเหลี่ยมประตูนะครับสวยๆ แดชบอร์ดด้านข้างตัดกับสี rose gold แบบนี้ นะครับผมขออนุญาตเปิดกระดูกงูนะผมไม่ได้เปิดมาหลายคันแล้วนะ ผมน่าจะลืม <laughs> กระดูกงูนะสำหรับตัวเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะเรียงกันสวยๆและวิธีเช็คนะครับคือเอานิ้วเข้าไปด้านใน นะครับแล้วก็จับ แบบนี้เลย นะครับนะจับแบบนี้มันต้องเม็ดอาร์คต้องทั้งหน้าและหลังต้องมี นะครับนะต้องมีแบบนี้ นะคันนี้ก็ถือว่าสวย1คันเนาะฟิล์มเป็นของลามิน่านะครับ ฟิล์มเป็นของลามิน่านะ มาในขนาดฟิล์มประมาณสัก40ผมว่ากำลังพอดีนะ40ขับตอนคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย นะครับพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวออปชันด้านในกัน มานี่ครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถเนาะ เสียงเครื่องยนต์ครับนิ่งๆแน่นๆนะครับเครื่องยนต์ 1.5 เนาะ108 แรงม้าตัวนี้เลขไมล์แสดงอยู่ที่หน้าจอนะครับ 85,245 กิโลเมตร นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะขออนุญาตเปิดแอร์หนึ่ง ระบบแอร์ออโต้นะครับระบบแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อย และที่สำคัญในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นของแท้หน้าจอของแท้จากทาง Toyota นะครับขนาด 4.2 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ iPod นะครับ AUX โทรศัพท์ตัวดิสนะตัวดิสก็คือ CD DVD นะครับแล้วก็สามารถปิดในส่วนของ ตัวหน้าจอ AV ได้ นะครับขับไปมันส่องตามอะไรนะปิดหน้าจอลงก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็มีช่องของ USB มีมาให้ เนาะและที่สำคัญในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นระบบขั้นบันได นะครับนะเป็นระบบขั้นบันไดแบบนี้เลย นะครับก็มันจะไม่เหมือนในส่วนของตัว Honda นะครับที่มีปุ่มกดเนาะเป็นแบบขั้นตรงๆแบบนั้นนะครับเผื่อปุ่มกดมันเสีย นะครับปุ่มกดมันเสียแล้วมันตรงๆมาอย่างเงี้ยครับอันตราย นะครับเขาก็เลยแบบขั้นบันไดมาเพื่ออะไรครับเพื่อกันเนาะกันเด็กกันอะไรนะซุกซนนะครับไปใส่ตรงใส่เกียร์ผิดนะครับ เขาก็ให้มาเป็นขั้นบันไดแบบนี้ก็เป็นสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้ว นะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเค คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนัง เนาะ ตรงนี้คู่มือนะครับคู่มือมีมาให้นี่เลยนะครับครบ นะน้อยคันที่มีคู่มือครบขนาดนี้เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับอันนี้ผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่เนาะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับบอกเลยว่าไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มครับใหม่กริบแบบนี้นะครับหัวน็อตเดิมๆตัวกรองอยู่ในสภาพดีนะครับแบตเตอรี่เกิน2ปีผมเปลี่ยนให้เนาะและที่สำคัญในส่วนของตัวค่า CCA ไหมครับไม่ได้นะผมเปลี่ยนให้เหมือนกันคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเดือน พฤษภานะครับพฤษภา68นะเพิ่งเปลี่ยนมาเลย น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้ นะครับที่สำคัญในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะด้านข้างนะครับสวยๆแบบนี้ นี่ครับหัวน็อตนี่แจ่ม นะครับร่องรอยการใช้งานมีเห็นได้ชัดนะฝากระโปรงของแท้ ที่สำคัญในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับโอ้โหนะครับ จับนี้รู้เลยนะสีแท้นะครับมันจะเป็นสากมือนิดนึงนะสีแท้ เดิมๆใครดูรถไม่เป็นนะครับมาแจ้งผมได้ นะครับนะมาแจ้งผมได้ไม่ต้องไปจ้างช่างครับเสียเงิน 5,000 10,000 ทิ้งนะครับสุดท้ายช่างก็เดินมาหาเซลล์นะแบบเงียบๆนะครับ พี่อย่าผมช่วยปิดให้ผมขอค่าในหน้าหน่อย นะครับ 5,000 10,000ก็ว่ากันไปนะครับเสียความรู้สึกนะ <laughs> เสียความรู้สึกนะมาหาผมดีกว่าครับรถคัดเกรดนะแล้วก็เรื่องคุณภาพเราได้ที่หนึ่งของประเทศมาพี่ไม่ต้องกังวลนะครับ หรือแม่ๆหรือพ่อๆป้าป้าน้าอานะครับไม่ต้องกังวล เรื่องคุณภาพไว้ใจเราได้นะเพชรยนต์เนี้ยเรื่องคุณภาพเราได้ที่หนึ่งของประเทศมาเนาะสำหรับปี67นะครับ เรื่องคุณภาพเกรด5ดาวอย่างเงี้ยผมมีให้นะครับหรือใครที่แบบกังวลนะครับ กังวลว่าซื้อรถมือ2นะออกรถไป 2-3 เดือนจะมีปัญหาหรือเปล่า ผมมีในส่วนของตัวประกันให้ครับ นะครับ2ปีหรือ 40,000 โล นะครับเอาไปเลย2ปีประกันเครื่องเกียร์นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ในส่วนของตัวประกันซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับอะไหล่แท้1ปีผมมีให้1ปีหรือ 20,000 โลราคาเท่ากับ2ปีเลยแต่2ปี 40,000 โลเนี่ยจะเป็นอู่นอก นะครับแต่1ปีลูกค้าสามารถเลือกได้ นะครับผมแถมให้ได้ นะครับซ่อมศูนย์โตโยต้าแล้วก็ การซื้อขายต้องอยู่ในเงื่อนไขของการซื้อขายนะครับผมจึงสามารถแถมให้ได้เนาะประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้รถคัดเกรด A ช่อง Vios มือ2ช่องนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับสวัสดีครับ